ไม่อยากพลาดคู่บอลเข้าสูตรดีๆ แบบ VIP ขั้นสุด อย่าลืมแอดไลน์มาที่ @lnw888 สูตรบอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น วันนี้นะครับเราก็นำไฮไลท์สุดพิเศษนะครับที่เป็นสูตร VIP ของเทพวิเคราะห์ประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับเราคัดคู่เด็ดๆดีๆมาให้ท่านชมกันเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับว่ามีคู่ไหนกันบ้าง คู่แรกนะครับ NAC Breda นะครับเจอกับ FC Eindhoven นะครับโดยสกอร์นะครับอยู่ที่ 2-1 ครับ NAC Breda นะครับนำประตูไปได้ 2-1 นะครับ ลูกแรกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 3 นะครับโดย FC Eindhoven นะครับ ลูกที่2นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 18 นะครับโดยเบนด้าครับ ลูกที่3นะครับเข้าประตูไปโดยเบนด้านะครับในนาทีที่ 33 ครับผม คู่ที่2นะครับไลเฟอร์ลิงนะครับเจอออสเตรเลียรัตเตนัวนะครับโดยสกอร์อยู่ที่ 2-0 ครับไลเฟอร์ลิงนำไปได้นะครับ ลูกแรกเข้าประตูไปในนาทีที่ 21 ครับผม และลูกที่2นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 45 ครับผม คู่ที่3นะครับแอร์เบไลซิกนะครับเจออัลซบวกนะครับโดยสกอร์อยู่ที่ 2-0 นะครับแอร์เบไลซิกนะครับนำประตูไปได้ครับลูกแรกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 38 ครับลูกที่2นะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ 43 ครับ
ทีเด็ดคู่บอลที่เข้าสูตรครึ่งแรก หากใครสนใจติดต่อ @lnw888
คู่สุดท้ายนะครับ Queen of South นะครับเจอกับ Heart ครับผมโดยสกอร์อยู่ที่ 1-0 ครับ ลูกเข้าประตูไปในนาทีที่ 43 นะครับ ช่วงนี้เทพวิเคราะห์ก็มีโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษนะครับสมัครตอนนี้นะครับจาก 899 บาทเหลือเพียง 499 บาทเท่านั้น ท่านก็จะได้คู่บอลสุดพิเศษจาก VIP เทพวิเคราะห์กันไปเลยครับ แอดกันเข้ามาได้เลยครับที่ Line @lnw888